ขนมจีนปลาร้าปลาดุกที่ปากซองค่ะทุกคนจ้าปลาค่ะทุกคน
ไข่
ไข่ปลาอะไรนะคะพี่
ไข่ปลาดุก
โอ้ไข่ปลาดุก
ไข่ปลาดุกว้าถ้วยนี้เท่าไหร่นะคะ
แปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาท
โอ้โหดูป้าใครว่าน่ากินบวกหนึ่งมาหน่อยบอกเลยนะนี่ครั้งแรกของเราโอ้ยนี่
จ้ะ ครั้งแรก อันนี้น้ำยากะทิน่ากินมาก
ได้ครับ
อันนี้พี่เปิดมากี่ปีแล้วพี่
ปีที่เจ็ดที่แปดจำไม่ได้ครับ
โอ้
เป็นผู้หญิงตัวเล็กแต่กินเยอะค่ะทุกคน <laughs> นี่ค่ะใครเคยกินบ้างคอมเมนต์มาหน่อยค่ะทุกคนหรือว่าดูคลิปจากจังหวัดไหนกันบ้างคอมเมนต์กันมาได้เลยนะไทยแลนด์ฟินว้าวสวัสดีจากปากซองจ้าวันนี้เราจะพาทุกคนมากินขนมจีนปลาร้าปลาดุกที่ปากซองค่ะทุกคนจ้าปลาค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอันนี้น้ำยาอะไรพี่
ก็ปลาร้าปลาดุก
โอ้ปลาร้าปลาดุก
นี่ ปลาร้าปลาดุก
นี่จะเป็นแต่เนื้อปลานะครับ
โอ้โหดู
อุ้ย
เฮ้ยนี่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 อันนี้ก็น่า
กะทิ
แล้วก็อันนี้จะมี
กิน
อันนี้เฉพาะไข่ปลาครับอันนี้
โอ้ยนี่ไหนพี่ผมขอดูหน่อย
อุ้ยมันผสมกันได้ไหมคะ
ได้ครับ
ปลาดาวมึงจีละ นี่ไข่ปลา
ไข่ปลาใหญ่มากถ้วยเท่าไหร่คะ
ถ้าเฉพาะไข่ปลาอ่าแปดสิบบาทครับ
แปด
อ๋
ถ้าถ้ารวมก็แปด
สิบบาท
อ
สิบเหมือนกัน
อ๋อป้ามีลายน้ำยาให้หนู
สรุปถ้าเสียเอาอย่าง
เลือกไม่ถูกเลยฉันจะเอานี่ปลาร้าไข่ปลาปลาดุก ต้องลองให้ต้องลองเลยน้ำยากะทิก็น่ากิน
เห็นพี่เขาเปิดเมื่อกี้โคตรน่ากินเลย
เออโคตรน่ากินฉันจะเอาปลาร้าไข่ปลาปลาดุกผสมกัน แล้วก็เอาขนมจีนน้ำยากะทิตีนไก่ก็เพิ่มได้
อ่าเดี๋ยวมาลองชิมดู
ถ้าตักตักตักราดสี่สิบห้าครับถ้าเป็นถ้วยหกสิบ
ถ้วยหนึ่ง เอาราดน้ำยากะทิ
กะทิหนึ่งเนาะ
เพิ่มตีนไก่ด้วยนะคะค่ะแล้วก็เอาปลาร้าปลาดุกแล้วก็บวกไข่ปลา
ปลาเต้เอาสองเลยวะเนี่ย
เออเขากินสองจาน <laughs> เป็นคนพิเศษเด้สั่งยังกับสั่งพิเศษ
ผมเอาผมเอาปลาร้าปลาดุกไข่ปลาหนึ่งโอ้ยนี่
อันนี้น้ำยากะทิน่ากินมากถ้วยนี้เท่าไหร่นะคะ
ได้ครับ อ่าเป็นหกสิบห้าครับ
โอ
หกสิบ้ห้า
ยดูตีนไก่
ธรรมดาสี่สิบห้าตีนไก่ยี่สิบ
อันนี้พี่เปิดมากี่ปีแล้วพี่
ปีที่เจ็ดที่แปดจำ
โอ
โอ
ไม่ได้ครับ
้
้เจ็ดแปดปีอันนี้แบบร้านอยู่ในบ้านเลยนะคะทุกคน
อุ้ยน่ากินมากนี่เป็น
ข้าว ข้าวซอยก็มี
น้ำยากะทินะครับใครว่าน่ากินกดบวกหนึ่งให้หน่อย
ยังไม่ไฮไลท์มาดูไฮไลท์ของเรา
<laughs> นี่ไข่
โอ้โห อันนี้ไข่ปลาอะไรนะคะพี่
ไข่ปลาดุก
โอ้ไข่ปลาดุก
ไข่ปลาดุกว้า อันนี้เพิ่งเคยกินครั้งแรกนะไม่เคยกินแบบนี้เลยอ่ะ
ผมผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะเนี่ยพี่น้ำยานี้
โอ้ถ้วยนี้เท่าไหร่นะคะ
แปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาท
โอ้ดูป้าใครว่าน่ากินบวกหนึ่งมาหน่อย อือหือ ทุกคนผมจะบอกนะสองอันนี้ของของดาวคนเดียวนะ
เป็นผู้หญิงตัวเล็กแต่กินเยอะค่ะทุกคน <laughs> นี่ค่ะเขาเห็นน้ำยากะทิเขาก็อยากกินอารมณ์แบบรักพี่เสียดายน้อง
ยังไม่พอไฮไลท์ไฮไลท์
ไฮไลท์คือนี่ค่ะทุกคน
ปาด
อันนี้ขนมจีนปลาร้าปลาดุกนะคะและนี่อันนี้คือไข่ปลาดุกนะคะทุกคน
นี่นี่
นี่ไข่ปลาดุกใครเคยกินบ้างคะคอมเมนต์หน่อยค่ะทุกคนอันนี้เรากินอยู่ที่ปากซองนะคะโอ้โห ไข่ ปลาดุกแหม ใหญ่เฮง
เฮ้ยทำไมมันใหญ่อย่างเงี้ย
ดูตอนนี้
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นไข่ปลาดุกแบบ
โอ้
ใหญ่ๆแบบนี้นะ
ใช่อันนี้แปดสิบบาทค่ะทุกคน ป้าเด็กไข่ปลาจุกๆเลยอ่ะ
นี่ครับ แล้วดูไข่ปลาใครว่าน่ากินบ้างกดบวกหนึ่งให้หน่อย้
โอ ยใครเคยกินบ้างคอมเมนต์มาหน่อยค่ะทุกคนหรือว่าดูคลิปจากจังหวัดไหนกันบ้างคอมเมนต์กันมาได้เลยนะจ๊ะ
บอกเลยนะนี่ครั้งแรกของเรา
ครั้งแรกป้าอีพออีเมไข่ปลาดุก
<laughs>
ป้าอันนี้แค่อันนี้อันนี้เป็นคนธรรมดา <laughs> แต่ว่ากินอันกินขนมจีนสองถ้วย
อย่างว่าตอนแรกเขาตกใจเลยเว้ยเอาสองสองเลยบอกอะ
เออรักพี่เสียดายน้องเนาะ
<laughs> อันนี้เป็นน้ำยากะทิ
น้ำยากะทิ ตีนไก่บุ้งน้ำยาดูดูดูข้นมาก
อื้อหือเฮ้ยเข้ามาเข้ามาอันไข่ปลาไหม
ดูความข้น เมนเข้ากับมาคือกัน
ตื่นเบอร์เลยอะ
กินได้เลยบอก
ไงแห้ง
มาค่ะทุกคน
อันนี้ของน้องผู้ชายนะ
เอาเหรอ อุ๊ยผิดอัน
เอ้า ผิดอัน
อันนี้ของดาว
อุ้ยของเรามีปลาดุกด้วยแล้วก็มีไข่ด้วยไง
อ๋อ
โอ้ นี่ของ
ของเธอพิเศษป่ะ
ของเฮาใส่ปลาดุกพร้อมแล้วก็ใส่ไข่ไข่ปลาพร้อมแต่เธอบ่เอาปลาดุกไงเธอเอาแต่ไข่ปลาเธอได้หลาย
อ๋อ นี่ไงนี่ไงของเราเป็นตะไคร่
เออนี่
เดี๋ยวผมขอดูหน่อยอันนี้
อันนี้เนื้อปลาดุกแล้วก็ปลาดุกไข่ปลาดุกอันนี้ไข่ปลาดุกอันนี้เนื้อปลา two in one ค่ะ two in one
First time ครั้งแรกเลยนะอันนี้
โอ้ยทุกคนดูไข่ปลา
ไข่ปลาดุก
อุ้ยอันนี้ของน้องดาวค่ะ ผู้ชายกินถ้วยเดียวส่วนผู้หญิงกินสองถ้วย <laughs> กันนี่ค่ะ
มาเด้อนี่ครับอันนี้อยู่ที่อำเภอปากช่องนะ
ใช่แล้วค่ะทุกคนจ๋ามา
เขาเรียกขนมจีนอะไรนะดาว
ขนมจีนปลาร้าปลาดุก
ขนมจีนปลาร้าปลาดุกนะครับ
เมน
ชื่อร้านอะไรเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อน
ร้านบ้านขนมจีนปากซอง
บ้านขนมจีนปากช่องอยู่ที่โคราชบ้านเอ๋ง
มาเด้อจ้ะ โคราชบ้านเองโคราชบ้านเอง
มือสั่นอยู่เขา
มือสั่นหิวข้าว จุกๆค่ะ
<laughs> เสียงสดเกิน
อืม
เป็นไง
อร่อยมาก
รสชาติเป็นไงใคร
นัวมากนุ่น
มันกรึบๆบอมันมัน
ไข่ไข่มันกรึบๆมันมัน
สังเกตนะขนมจีนเส้นเขาจะเล็กๆ
อืม เออ อืมอร่อยมากจริง
สมใจอยากมากเลย
สมใจอยากดูไข่ปลา
เคยไปกินอะไรนะที่นครพนมป่ะ
อืม
คำนี้ใส่ปลาร้า
อืม มันนัวมาก อืม
เส้นก็สีนุ่มดีเนาะ
อืม
เส้นน้อยๆนี่
เส้นนุ่มมากทุกคนมาลองได้นะกินขนมจีนปากก็สวย
ไปอย่าง
ก็ใส่ลิปฟินเวอร์
นี่
ไม่ธรรมดาเจ็ดสีเลยจ้ะเนี่ย
<laughs> โอ
ผู้ใดอยาก้ปากสวยปากงามสั่งซื้อได้เด้อจ้าปากของน้องดาวใส่เองซุกมือจ้ะใส่ลิปฟินเวอร์ซุกมือกินขนมจีนกินข้าวปุ้นปากก็งามเด้อค่ะ
สั่งยังไง
วิธีการสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ให้เบิ่ง
พี่โอ้สีปากเลยตัวนี้
มือนี้ถ้าเบอร์ห้าเด้อจ้าถ้าเบอร์ห้าจะสีแบบคุณหนูคุณหนูน่ารักแน่
<laughs> ไหนขอดูที่แขนหน่อย
นี่มีเจ็ดสีค่ะชอบสีไหนสั่งได้เลย
ทุกคนเห็นไหม ขนาดโดนน้ำสียังสวยอยู่เลย
แท่งละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะทุกคนตอนนี้มีโปรโมชั่นสองแท่งส่งฟรีใครไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้เด้อ เดี๋ยวแต้มให้เบิ่งจะแต้มเบิ่งอันนี้จะเป็นเบอร์หกสามารถผสมสีกันได้นะคะทุกคนเนื้อมันบางเบา
เช็ดปากก่อนว่าปากยังเปียกอยู่เลย เออเห็นปะ ป้าด
ปากสวยแล้วกินต่อค่ะ อันนี้น้ำยากะทิตีนไก่ค่ะทุกคนจ้าเห็นบ่ ดูเป็นตะกินแห้งตีนไก่ด้วย มักแห่นตีนจ้า <laughs> ตีนไก่ด้วยเป็นตีนผัว
<laughs> มีใครชอบกินขนมจีนบ้างกดบวกหนึ่งให้หน่อย
กดคอมเมนต์มาจ้า หรือว่ามากินเราคอมเมนต์มา
<laughs>
หยอกหยอก
อื้อหือ
อืม
เป็นไง
อร่อยมากอืม
สายตาแบบ
เฮ้ยเข้มข้นมาก
ว้าวมากเมื่อกี้
เข้มข้นมาก
เราดูเห็นเรามองเห็นเรายังรู้เลยเนี่ยแบบน้ำยาโคตรเข้ม
อืมกินน้ำผัก น้ำผักผัก
อื้อหือ กัดเอาสีเลยเหรอ
อืมแซ่บผู้ใดเบิ่งไว้หิวข้าวก็ขอโทษนำเด้อจ้า
<laughs> บ่ให้อภัยเนาะทุกคนเนาะ
อืม
เป็นยังไง
ดี สองอย่างนี้เลือกไม่ถูกกินทั้งสองเหมือนกัน
<laughs> ส่วนโตเธอมักตัวใด
มักอันนี้เพราะว่าเป็นเมนูใหม่
มัก เพิ่งเคยกินครั้งแรก
เคยกินครั้งแรก มักเมนูนี้เพราะว่าเป็นคนมากินปลาดุกแล้วก็มากินไข่ปลา
นี่นี่เป็นไข่ปลาแบบนี้เลย
ไข่ปลาแบบเนี้ย
รู้สึกมันใหญ่มากเลย
ถ้าเอาไข่ปลามากินกับอันนี้มันสิเข้ากันบ่
เอามิก <laughs> เอาไข่ปลาดุกมากินกับน้ำยากะทิเอาเลยลองดู
กินบ่คือบานเนาะตักไข่ปลาปลาตอนไข่ปลา อืม
เขาบอกกับน้ำยากะทิ
ไข่ดีมาก
เส้นน่าจะเหนียวนุ่มมาก
อืม อร่อยเข้ากัน
ล่าสุดประยุทธ์แล้วเดี๋ยวผมให้ดูไข่ปลานะทุกคนดู อันนี้ไม่ใช่ไข่ธรรมดานะ คอย <laughs> ไม่เคยเห็นไข่ปลาดุกใหญ่อย่างนี้มาเลย
ไงเธอเธอเธอแพ้ไข่ปลาไม่ใช่เหรอ
นี่ครับ โอ้โหดู
แพ้ไข่ปลาแม่นบ่
นี่ยัง
แพ้ไข่ปลาแม่นบ่
บอกเขาชนะแล้วมันนี้
มึงผู้หญิงเนี่ยเป็นอย่างกินสองตัว ถามอีหลีนะตอนคบกันแรกๆกินหน่อยหรือกินหลาย
กินลาแต่มือแรก
อย่าเอาความจริงมาเว้า
เดทแรกส่วนไปกินตำบักหุ่ง มันจกปันปอบเลย อุ้ยเส้นเขาแบบหอมมากเลย อืม
เส้นนุ่ม
เส้นนุ่มมาก
ไข่ดีมากเลยทำไมมันไม่คาวเลยเนาะ
กรุบๆเลย
มันไม่รู้สึกคาวเลยอ่ะอันนี้เนี่ยเป็นร้านแบบข้างในบ้านเลยค่ะทุกคนเนี่ยเป็นร้านแบบนี้ค่ะทุกคนข้างในร้าน
บอกเลยครั้งแรก
ครั้งแรก
ไม่เคยกินที่ไหนเลยไอ้อันนะ คือน้ำยานะ
น้ำยาปลาร้าปลาดุกไข่ปลาไข่ปลาดุก
ปลาร้าปลาดุก โอ้หลายเสือเลยปลาร้าปลาดุกไข่ปลา ปลาดุกอีก
<laughs> มันไม่ได้มีแค่น้ำยานี่น้ำยาเดียว
ไม่อาจจะเป็นแต่อันนี้มันแปลกไง
มีหลายน้ำยาแต่ว่า อันนี้ไฮไลท์
เราไม่เคยกินที่อื่นไง
เออ ลองซิมปะ
อืม
ข้นมาก ข้นแห้ง
เฮ้ยกะทิแบบ
เด็ดอะ
ห้ามน้ำยากะทิ
ใส่ไข่ปลา
แต่เอาไข่ปลามาใส่
เออ
<laughs> นี่ นี่เข้ากันเลย
โอ้ยผู้ใดมาปากซองหรือว่ามาโคราชลองแวะมากินได้นะคะทุกคนจ้าร้านบ้านขนมจีนปากซองจ้ะให้ซิมซื่อๆอย่ากินเบิดถ้วยเด้อ
ใส่ไข่ปลาเข้าไปพร้อม
หยอกหยอกซอยกัน <laughs> ซอยกันเดี๋ยวกินบ่เบิด เดี๋ยวงานเก่า
สั่งสองถ้วยผู้เดียวเลย
ที่นี่เขามีเป๊ปซี่นะกินไหม
ทำไม
อ่ะกินเป๊ปซี่มันกัดกระเพาะ กินเราดีกว่าเนาะกัดเซาะได้ถึงหัวใจเอาเมน
โอ้ย เดี๋ยวโทรหาทีมงานก่อน
ทีมงานเป็นคนปากซอง
เป็นคนไม่ใช่เป็นคนเขาเขาเป็นคนโคราช
เอาเป็นคนโคราช
เราเป็นคนโคราช
เดี๋ยวให้มาสอนแบบภาษาโคราชสวัสดีจากปากซอง
<laughs>
จากโคราชบ้านเองเปิดกล่องทำแม่ความสวยยุใส่ละฮะตอนให้เว่าเข้าว่าขนมจีน ขนมจีนปลาร้าเนี่ยเป็นภาษาโคราช
แต่แต่งง
เตย
ข้าวปุ้น
แล้วให้คนชลบุรีสอน
เอาสำเนียงโคราชคนส้นบุรีมาสอนซะ
ถ้าคนโคราชบอกว่าคนโคราชก็ไม่รู้ว่า
เอา
คนโคราชกระบง
ขนมจีนปลาร้าปลาดุก
อันนั้นมันเหนือ
อันนั้นออกไปสุพรรณแล้วเต้ย
ออกออกเนอออกเนอเหรออุ้ยโซไข่เนี่ยโซไข่เนี่ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
อุ้ยน่ากินน่ะ
ไข่พี่ลุงน่ากิน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไก่ปลาดุกไก่ปลาดุก
เดี๋ยวฉันให้ดูในหม้อพี่คะขอขอดูไข่ขอดูไข่
ไข่โมเบิงเลย ขอดูไข่
พ่อค้าขอดูไข่
ดูไข่คนอื่นเขา
พี่เขาหน้าเหวอเลยเมื่อกี้
นี่นี่ดูดู
เดี๋ยวจะเอาไปอวดเพื่อนเลยด้วย
พี่ดาเมื่อไหร่กลับมาคิดถึงกันเนี่ย
โอ้ยพวกมาสูโผดโพ่ไหลโอ้ยเอาสาระกับซุ้มนี่บ่มีเลย
เอาสรุปได้ภาษาไหมเนี่ยไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยพี่เปิดทุกวันไหมคะ เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
สิบโมงครึ่งปิดบ่ายสอง
อ๋อเปิดเอ้ย
โอ้ยเกือบบ่ได้กิน
เกือบบ่ได้กินเนาะ
ฝ้าวกินทำไมเพิ่งสิปิดร้านบ่ายสอง
เขาเขาปิดบ่ายสอง
มอมอปลาร้า
เออโอเค
อ๋ออ๋อหมอ
เออหมอปลาล่า
หมอ หมอปลาล่า
เขาบอกว่าหมอปลาล่าเด้พี่เขาบอกแม่นปะจ๊ะ
ว่า
หมอปลาล่า
อ๋อ
หมอปลาล่า
อ๋อ หมอปลาล่า
หมอปลาล่าปลาดุกไข่ปลากินก่อนแค่นี้แหละโซ
อย่างนะ
ผู้ใดแพ้ใจ
มา
เธอมั่วแล้วเอาไหม แต่คอนถูกกระดาษขาดเด้
ก็ขาดเอา
เออกระกระดาษกระแพดดิ
เธอจะเปลี่ยนกติกาแล้ว
ไม่
อีกรอบหนึ่งเอาหนึ่งสองสาม
ชนะ
มันบอกให้ผมจ่ายแต่เงินอยู่กับมัน
สองร้อยสามสิบห้า
สแกนเลย
แค่จะได้ถ้าเมียบอยูสิได้กินเขา เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับโอ้ยอิ่มจังตังอยู่ครบ
อิ่มแห้ง
มีคนเลี้ยง
กิน กินสองถ้วย
นี่ครับร้านอยู่ในถนนแบบบ้านๆอย่างนี้เลยนะทุกคนนะอยู่ในซอยนะเดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ให้นะเผื่อใครอยากมานะทุกคน